ยายดูก่อนว่า ชุดนักเรียนใหม่มันเป็นยังไงนะมันเป็นยังไง ไปโรงเรียนวันที่สองโอเคไหมคะดารินชูๆโอเคชู
น้องอะไรก็ไปโรงเรียนนะคะ
ๆยิ้มไหมคะดูแลน้องสิทำหน้าอุ่นๆสิ
นี่ยายคุยกัน
มาส่งน้องดารินวันที่สองนะคะ เก่งไหมลูกอ่ะไปถอดชู ถอดชูให้เรียบร้อย ไป น้องดารินไปถอดชู อ่ะให้เจ๊เจ๊ดูแล ถอดตรงไหนก็ได้ลูกว่างๆ ถอดได้ไหม
ไม่ได้
ถอดได้ไหม ถอด เออ ใช้เท้า bye bye ไปแล้วไปแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วค่ะ ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้ว โอเคนั่นไง น้องเดินไปแล้วลูก
มาดูมาดูอุ้มอุ้ม
ดารินอยู่ได้อยู่ วันที่สองของดารินแล้วเหรอลูกเป็นยังไงมั่ง อ่ะชัวร์ไหน ใช่ไหมคะอาหยิบมาใส่สิ ฝึกสิใส่ยังไง อ่ะทำไมน้องดารินร้องไห้คะ เพราะว่าอะไร
น้องอันนี้ต้องรอเหรอ
อ๋อเพราะน้องดารินงองแง ไม่เป็นไรนะ เริ่มเก่งแล้วลูกเริ่มเก่งแล้ว อ่ะ เริ่มเก่งแล้ว ใส่พอดียังอ่ะยิ้มให้คุณยายหน่อยคุณยายคิดถึง ยิ้มให้ป๊าป๊าด้วยสู้ไหมสู้เก่งไหมพรุ่งนี้มาอีกไหมมาอีกมาอีกมาอีกเนาะเดี๋ยวมาม่าก็มารับแป๊บเดียวเอง แต่พรุ่งนี้ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ ตาแดงไหมคะ ดูสิ โอ้ยได้กินนมเยอะไหม ได้กินข้าวเยอะไหม
ไม่จ่าย
หรอ มีกระเป๋าด้วยนั่นน่ะนะสะพายกระเป๋าแล้วนะนู่นน่ะน่ารักอ่ะ โอเค วันนี้สนุกไหมลูก วันนี้คุณครูพาทำอะไรบ้างคะ
ให้อีกก็มีให้บอยสี
ให้ระบายสีวันนี้มีเพื่อนแกล้งไหมเฮ้ยเพื่อนทำอะไร
วงแกงดาว
เพื่อนทำยังไง
วงเอาชีน้องนั่นเองไป
อ่าเพื่อนเอาสีน้องดารินไป แล้วน้องดารินจะบอกเพื่อนว่ายังไง ได้บอกเพื่อนไหม อ่า bye bye คุณลุงยามก่อน มาครึ่งวันก็พอนะลูกเนาะ <laughs> รถเราอยู่ไหน
เอาที่นอนไปด้วยทำไมล่ะ
อ้วกใส่ เพื่อนเพื่อนทำยังไงนะไหนบอกมัมสิ
พวงใจแบบนี้
หรอ แล้วน้องดารินเจ็บไหม แล้วน้องดารินบอกบอกเพื่อนว่ายังไง
อย่าช้ำ
แล้วพอบอกเพื่อนว่าอย่าทำแล้วก็ต้องหนีไปจากเพื่อนนะ ต้องวิ่งไปหาใคร
ไม่หาผู้ปกครอง
ต้องไปหาผู้ปกครองหรือถ้ายังไม่มีผู้ปกครองให้วิ่งไปหาใคร คุณอะไร
ครู
คุณครู
ครู
แล้วได้บอกคุณครูไหม น้องดารินบอกครูว่ายังไง บอกครูว่ายังไงลูก
โอ้โหฟงชามคงเสียหาย
หรอ
ฟงเชฟพี่แบกแบบนี้
หรอลูก แล้วคุณครูทำยังไงคะ
เจ็บมือเลยเจ็บ
คุณครูตีมือเพื่อนเหรอ อืม ถ้าคนไหนเกเรดารินอย่าไปอยู่ใกล้นะ โอเคไหม ต้องอยู่ห่างๆโอเคไหมดารินต้องอยู่ใกล้ๆคุณครูไว้โอเคไหม คุณครูน้องดารินชื่ออะไรนะ คุณครูอะไรคะ
คุณครู
นั่น
น้องนี่คือครูนะน้องนั่นนี่นี่ดาคือครูครูนิก
จ้ะครูน้องดารินชื่อคุณครูนันถ้าคนไหนเกเรน้องดารินอย่าไปอยู่ใกล้นะ โอเคไหมโอเคไหมแล้วน้องดารินก็ถ้าเพื่อนแกล้งน้องดารินก็ต้องดุเพื่อนแล้วก็รีบไปหาคุณครูไปบอกคุณครูนะลูกนะ
บอกกูมาม่าด้วย
ใช่แล้วต้องบอกคุณหม่าหมาด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เนาะลูกเนาะเข้มแข็งไหมเข้มแข็งไหมทำหน้าเข้มแข็งก่อน เย่สู้ไหมสู้เก่งไหม
ต้องเรียนจอใหญ่ดีกว่า
โอเคอะ bye bye ทุกคนสู้ๆแล้วเดี๋ยวกลับไปนอนที่บ้านนะลูกเนาะกินนมหรือยัง
นมแล้ว
กินนมกี่กล่องสองกล่อง กินข้าวหรือยัง
เราแล้ว
กินข้าวกับอะไร
เรากับปูกับมีใครด้วย
อ๋อมีไข่ด้วยน้องดารินกินเยอะไหมกินเองไหมกินเองไม่ต้องมีใครป้อนเลยเหรอ
น้องนิววี่ต้องกินเอวกูโคป้อง
อ๋อคุณครูป้อนน้องดารินแล้วเพื่อนกินเองหรือเพื่อนให้คุณครูป้อน เพื่อนกินเองไหมเพื่อนกินเองเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องดารินก็ลองกินเองดีไหมจะได้เก่งมากไงโอเคนะอะโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวกลับไปนอนบ้านเรานะอะทำหน้าน่ารักส่งจุ๊บจุ๊บ
เลือกแบบนี้บอกไปเลยเอวปักเก็บลูกอก
โอเค
น้องอะไรอยู่ข้างหน้า
อ่ายิ้มสิ เอากอดกัน ไม่ใช่อันนั้นมันลิง ไม่ทำหน้าน่ารักทำหน้าเป็นน้องเนอร์เซอรี่น่ารักเด็กอินเตอร์ทำหน้าไงคะ เด็กอินเตอร์แล้วทำหน้ายังไงไม่เอาอะพี่น้องรักกันสิพี่น้องรักกันอะรักกันก่อนรักกันก่อน น้องเนอร์เซอรี่กับพี่อนุบาลเจ๊ยิ้ม เจ๊ยิ้ม เจ๊หอมแก้มน้องชิหอมน้องหอมน้อง โอเค มารับเจเจกับน้องดารินไง อ่ะ ขึ้นรถได้แล้วลูก บ๊ายบาย
ไปเหรอ.